สวัสดีครับชาว YouTube วันนี้ผมได้ เครื่องมือมาใหม่ เป็นด้ามฟรีล็อกนะครับผม ซึ่งได้มาเมื่อกี้นะครับ แกะจากกล่องหมาดๆเดี๋ยวจะให้ดูกล่องนะครับผม นี่ครับกล่องแกะออกจากกล่องหมาดๆเลย นะครับ ด้ามฟรีล็อกซื้อมาใช้เองนะครับผม ไม่ได้เป็นช่างแต่ประการใดนะครับ แต่ชอบในเครื่องไม้เครื่องมือนะครับผม ซื้อมาในราคาก็ รวมค่าส่งค่าอะไรแล้วก็ประมาณสัก กลมๆครับกลมๆเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็ได้ได้มา ตัวเครื่องหนึ่งตัวแบตเตอรี่สองก้อนที่ชาร์จหนึ่งอันนะครับ กล่องใส่ไม่มีนะครับ กล่องใส่กล่องใส่ไม่มีนะครับ มาเปลือยๆเลย ลูกบล็อกอะไรก็ไม่ได้แถมมาให้นะครับผม มาแค่นี้จริงๆนะครับ อันนี้เป็น หัวบล็อกนี่สามทับแปดนะครับ ซึ่งผมมีเฉพาะลูกบล็อกสี่หุน แต่ไม่ยากครับ มันมีตัวแปลงอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ว่ามันจะแปลงยังไง อันนี้ก็ เดี๋ยวจะลองใส่แบตให้ดูครับผม ว่ามันจะใช้ได้ไหม ซื้อมายังไม่ได้ลองเลย มาดูกันครับผม ใส่แบตดูแล้วก็ลองเปิดดูครับ มันจะติดไหมครับ มาเหมือนจะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นี่ครับ มาลองกันเลยครับผม มาลุ้นกันครับ จะติดไหมครับ เอามาดูกันเลยครับผม เราจะใช้ได้ไหมครับผม อ่าหนึ่ง สอง สาม โอ้ ได้อยู่ครับผม ใช้ได้นะครับ แบตมีมาให้นะครับผม เดี๋ยวเราลอง ซ้ายขวาดูครับ นี่น่าจะเป็นขวานะครับ ลองซ้ายดูดิ ลองหมุนซ้ายขวาดูครับ อ่าซ้ายขวาก็ได้นะครับผม หรือว่า ไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวัง อันนี้น่าจะเป็นระบบ safety นะครับ ระบบ safe switch เวลาเรายังไม่ได้ขันแล้วมันมือไปโดน อันนี้เราก็กดกดลงมาอย่างนี้ครับ อันนี้น่าจะมือกันป้องกันมือไปโดนสวิตช์นะครับ แล้วก็กดลงมาอย่างนี้ได้ครับ มันจะล็อกล็อกสวิตช์ไว้นะครับ นี่ดันขึ้นไปแล้วก็สามารถกดได้เหมือนเดิม แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ เกิดเรายังไม่พร้อมในการขันเราก็ล็อกไว้ก่อน ถ้าเรา พร้อมเราก็กดขันได้เลย เราเรามาลองแบตตัวที่สองครับ มีไฟมาให้หรือเปล่า นี่ครับ ไหนลองดูสิ ว้าวมีไฟมาทั้งสองนะครับผม ถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ยสิ่งอื่นใดก็ต้องลองขันดูครับ ก่อนจะขันเราต้องซื้อก็ต้องมีตัวแปลง ลูกบล็อก จากสามทับแปดเป็นสี่หุนก่อนครับ นี่ครับไม่ยากครับนี่ครับ มีมาแล้วครับ นี่ซื้อเองนะครับผมเขาไม่แถมมาให้นะครับ นี่ครับ แปลงเลยครับเสียบเข้าไป แล้วก็ลูกบล็อกนี้ครับลูกบล็อก สี่หุนของเรา น่าจะเบอร์สิบสี่ อันนี้เบอร์สิบห้า ได้หมดครับแต่ว่าผมจะลองขันน็อตเบอร์สิบห้าให้ดูนะครับ จะขันได้ไหมครับ นี่ครับใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่ได้เหมือนเดิมครับ มีสามทับแปดเราก็มาแปลงได้ครับ เอาครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา ขันน็อตกันเลยดีกว่า เราจะมีน็อตอะไรมาให้ขันมาดูกันครับ นี่ครับ น็อต ขาไฟสปอตไลท์นะครับซึ่งผมเอามือขันนี่ไม่ออกนะครับ มือขันไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเอา ด้ามปีตัวนี้ครับ ขันออกดูครับผม มาดูกันเลยครับผม มาดูกันครับว่าผมจะขันน็อตนี้ออกไหมครับผม นี่ผมใช้มือขันรู้นะครับแน่นมากนะครับ แน่นจริงๆนะครับไม่ได้หลอกนะครับ เดี๋ยวจะใช้ด้ามนี้ขันออกดูครับ มาดูกันเลยครับ โอ้โห ง่ายมากครับผม หรือว่ามันไม่แน่นแต่ว่ามือลองขันดูแล้วนะครับไม่ออก นี่นะครับมีมีแหวนด้วยนะครับ แหวนสปริงด้วยนะครับเมื่อกี้มือขันไม่ออกนะครับ เดี๋ยวลองขันเข้าไปใหม่ครับ เราเอาตัวนี้แหละครับขันเข้าไปใหม่แล้วขันออกดูครับ ปรับก่อนครับ แน่นแล้วครับผม ตอนนี้จะขันออกอีกรอบนึงนะครับปรับตัวนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ถือว่าโอเคนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยครับ ในราคา เจ็ดร้อยนะครับ นี่เราซื้อมาเองนะครับผม คือถ้าเรามีของพวกนี้อยู่แล้วครับ ซื้อตัวนี้มาก็ไม่ผิดหวังครับ ก็ ช่วยทุ่นแรงในการขันนะครับ ขันได้เร็วดีครับ ถ้าไม่ออกจริงก็เอา บล็อกแข็งขันนำไปก่อนครับแล้วเอาตัวนี้ไปขันออกเร็วเร็วดีครับ สามารถใช้ในงานช่างเล็กๆน้อยๆอย่างเราได้นะครับ ถ้างานช่างหนักทั่วไปก็ น่าจะเล่นของแพงไปเลยครับ ตรงนี้ก็มาแนะนำดูนะครับว่า ใช้กับบ้านเรา ช่าง เล็กๆน้อยๆครับ งาน ดี ไอ วาย ก็สามารถทำได้นะครับ ในราคานี้ครับ อันนี้เป็นแบตสิบสองโวลต์นะครับ มันมีสิบแปดโวลต์ก็มีครับ แต่ราคาก็จะสูงขึ้นกว่านี้นะครับ มีถูกกว่านี้นะครับ มีถูกกว่านี้ก็มีครับ แต่ได้แบต ได้แต่แบตที่ชาร์จก็ไม่ให้ ได้แบตหนึ่งก้อนกับตัวเครื่อง ที่ชาร์จไม่ได้ แบตอันนี้ได้ลูกเดียว อันนี้ไม่ได้ ครับ แล้วผมจะทำยังไงนะครับ ผมก็เลยต้องสั่ง แบบที่มีที่ชาร์จ แล้วก็มีแบตสองก้อนครับ จะได้ ไม่เสียเวลาในการ ทำงานนะครับ เวลาแบตหมดจะได้เปลี่ยนกันทีเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ เครื่องมือช่าง สำหรับคนชอบงานช่างครับ ในราคาไม่แพงนะครับ ก็มานำเสนอครับ ไม่ได้ขายนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆดูครับ สำหรับ ใครที่ชอบงานช่าง ก็ผมนานๆก็ได้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆทีนึงครับ ไม่ค่อยได้ ทำเยอะ มีอะไรขันเล็กๆน้อยๆแล้วเอาไปขันครับ เบาแรงดีครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ